ข้อที่สิบฮะ เอ่ออะไรเนี่ยบัฟรถไปทางเหนือ ขับขับขอไข่นะขับรถไปทางเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแล้วเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกอีกห้าสิบกิโลจงหาระยะทางแล้วก็ เอ่อการกระจัดและทางการกระจัดข้างหลังน่าจะเขียนผิดนะและการกระจัดนะครับ ที่รถยนต์เคลื่อนที่อันนี้ก็ไม่ยากนะเพราะว่ารูปมัน ขับรถไปทางเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ไปทางทิศตะวันออกอีกห้าสิบนะ เห็นไหม งั้นตอบพี่ได้เลย ระยะทาง ก็เท่ากับทางเหนือ บวกตะวันออก ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบบวกห้าสิบทำเหมือนเดิมตอบเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่าไหร่ กิโลเมตร โจทย์นี้ทำไมเขียนผิดเยอะเนาะห้าสิบกิโลเมตรนะไม่ใช่กิโลกรัม <laughs> นะฮะอ่ะทีนี้หาการกระจัดครับการกระจัดก็ดูจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายแล้วก็ลากไปพัว การกระจัด ห้าสิบสองสิบสามเอางั้นตอบพี่ได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะนั้นการกระจัด ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร หรือถ้าอยากจะแบบเขียนพีทาโกรัสให้เขาดูก็ตอบว่ามันคือหนึ่งร้อยยี่สิบยกกำลังสองบวกห้าสิบยกกำลังสองถอดรูทจบไหม แล้วแต่ชอบ นะประมาณนี้โอเค
ก็ ฟังดูนะครับว่า รถมันหันทางที่ตะวันออกแล้วก็ตรงหน้าไปแปด
อือฮึ แล้วไงต่อ
แล้วจากนั้นก็หัน ซ้ายแล้วก็ขึ้นสู่ตรงนี้
อือฮึ จบไหม
ก็จะเป็นระยะทางก็เป็นก็คือทางไปทางขวาแล้วก็ทางที่
อือฮึ
ก็คือสองบวกหกยี่สิบแปดเมตร
อ่าแต่โจทย์ไม่ได้ถามระยะทางโจทย์ถามอ๋อถามเหมือนกันนะอ่ะได้ระยะทางเท่ากับ สิบสองบวกสิบหกก็คือยี่สิบแปดอ่ะแล้วไงต่อ
การกระจัด ก็คือ ก็คือสองกำลังสองบวกหกกำลังสองทั้งหมดส่วนรู้
แต่มีมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
แล้ว ก็รู้ ก็จะเป็น
มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
ก็รู้ครับแต่ว่าครูบอกว่าให้แสดงที่
โอเคโอเค เพราะนั้นก็คือสี่คูณห้าใช่ป่ะ ยี่สิบ ก็อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงวิธีทำไหมอ่ะ สี่คูณสี่สิบหก
ครูบอกว่าแสดงนะตอนที่บอกแสดงเนี่ยที่ทำเอา
อ๋อเหรอวิธีง่ายๆไม่ไม่เอาใช่ไหมเอาวิธีเต็ม
กูบอกว่าวิธีทำง่ายๆนะคืออยู่นะแต่ใช้
ได้อ่ะมางั้นมันก็คือร้อยสี่สี่ใช่ป่ะ บวกสิบหกสิบหกเป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่วะ ฮะ ห้าสิบหกใช่ไหม ถอดรูทก็คือรูทสี่ร้อย ได้เท่ากับยี่สิบ จบไหมอ่าการกระจัด ยี่สิบ จบ ตามเลย อ่ะเรียบร้อยข้อสุดท้าย ชายคนหนึ่งฮะเดินจากกอไปขอครับผมไหนคือกอไก่อยู่ข้างล่างซ้ายนะ เดินไปขอหกเมตรแล้วนะแล้วขอไปคออีกสามเมตรฮะแล้วคอไปงออีกสองเมตรครับ เอ่อจงหานะฮะ ระยะทางแล้วก็การกระจัดครับของชายคนนี้ระยะทางตอบก่อนเลยฮะระยะทาง เท่ากับ หกบวกสามบวกสองใช่ไหม เป็น สิบเอ็ดเมตร อ่ะทีนี้การกระจัดครับ ต้องลากเส้นใช่ไหม ถูกไหม เพราะว่าการกระจัดเราต้องดูจากจุดตั้งต้นคือจุดกอไก่นี่ อะไรวะ ไปยังจุดสุดท้ายคือจุดขอไข่นี่ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลากไปมันคือเส้นประเส้นนี้นะครับ อ่ะตอบเลยเท่าไหร่ครับเส้นประ ก่อนตอบต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เท่าไหร่ฮะ แล้วสูงเท่าไหร่ครับ โอ้โห งั้นตอบเลย ใช่ป่ะ ก็เท่ากับอ่ะคิดเต็มก็ได้สี่กำลังสองบวกสามกำลังสองถอดรูป ก็คือเท่าไหร่วะยี่สิบห้าถอดรูปก็คือห้านี้ จบไหม คือหลักๆเนี่ยต้องวาดรูป นะฮะแล้วก็ดูจากรูปแล้วก็ค่อยคำนวณพีทาโกรัสนะครับไม่มีอะไรเลยพีทาโกรัสง่ายกว่าตอนที่เราเรียนเมื่อเทอมที่แล้วอีก อ่าเทอมที่แล้วยังยากกว่านี้เยอะแล้วก็ออก